สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์นะครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชม Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมาก ๆ ในส่วนของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ สีที่ต้องบอกว่าเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น นั่นก็คือสีน้ำเงินคันที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้นั่นเองครับ และคันที่อยู่ด้านข้างผมนี้นะครับ ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของแค่เรื่องสีนะครับ แต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นครับ คันนี้ผมได้จัดการแต่งเพิ่มเติมให้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับ single turbo นะครับ จับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ และในส่วนของเกียร์ออโต้ หก สปีดครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มเติมในส่วนของแพ็กเกจนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มเติมในส่วนของแพ็กเกจการขับขี่ เทคโนโลยีความปลอดภัย เทคโนโลยีขั้นสูงเพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ ก็จะสามารถทำได้ด้วยการเพิ่มเติมแพ็กเกจนะครับ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นครับ และในส่วนของเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นครับ และสำหรับรุ่น Next-Gen Ford Ranger นะครับ จะมาพร้อมกับสีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน และสีน้ำเงินคันที่อยู่ด้านข้างผมนั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าที่ผมได้ทำการอัปเกรดเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ Next-Gen Ford Ranger นะครับ ออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่กับไฟหน้านะครับ แบบตัว C แบบนี้นะครับ มีไฟ Daytime Running มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบไฟจะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม คันนี้ผมได้เสริมหล่อนะครับ ด้วยการใส่ครอบไฟหน้าให้นะครับ ทำให้ไฟหน้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ และในส่วนของเจ้ากระจังด้านหน้าคันนี้ครับ เดิมจะเป็นโครเมียมคาดกลาง แล้วก็มีโลโก้อยู่ที่ตรงกลางหน้ากระจังครับ คันนี้ผมได้อัปเกรดนะครับ เป็นกระจังหน้า FORD ทำสี ดำแบบนี้เลยเห็นไหมครับว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับกระจังหน้า FORD ในส่วนของกระจังหน้า FORD นะครับสามารถเลือกทำสีได้นะครับชอบสีไหนชอบแบบไหนก็บอกผมมาได้เลยนะครับและในส่วนของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเรียกว่าสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวผมพาไปรับชมในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับไปเลยครับ โอเคนะครับเมื่อสักครู่เราไปชมกันด้านหน้ามาแล้วต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมมาชมในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT มีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับด้านข้างจะดูเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นครับมีเส้นสันมุมคมแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger นะครับจะขยายฐานล้อกว้างมากขึ้นถึง ห้าสิบมิลลิเมตรนั่นเองครับและในส่วนคันนี้นะครับเดิมจะมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วจากโรงงานครับแต่คันนี้ผมอัปเกรดเพิ่มเติมให้ครับเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนั่นเองครับต่อมาครับในส่วนของล้อแม็กครับเดิม Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT จะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับแต่ว่าคันนี้ผมเพิ่มเติมอัปเกรดให้นะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับเป็นลายดอกไม้ลายยอดนิยมนะครับรัดด้วยยาง เอ ที สาม นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าขับนุ่มมากๆนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับและวิ่งได้ ทุกสภาพผิวถนนด้วยแล้วกันนะครับถัดมาครับในส่วนของครอบแก้มครับครอบแก้มมีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ให้เข้ากับตัวรถครับจะเป็นครอบแก้มสีดำครับตัดด้วยโครเมียมแล้วก็มีอักษรโครเมียมคำว่าเทอร์โบอยู่ที่ตรงกลางครอบแก้มด้วยนะครับต่อมาครับในส่วนของดีไซน์กระจกมองข้างครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับดีไซน์กระจกมองข้างมาแบบใหม่นะครับเพื่อให้เข้ากับโฉมรถแล้วก็ที่สำคัญที่ Ford ให้มาโดยคำนึงถึงความปลอดภัยนั่นก็คือ ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกแบบนี้นะครับทำให้ผู้ใช้งานนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรนะครับและในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับจะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะครับสามารถ พับแบบออโต้ได้ด้วยนะครับเมื่อผู้ใช้งานนะครับกดล็อกประตูรถนะครับกระจกมองข้างก็จะพับให้โดยอัตโนมัติทันทีนั่นเองครับต่อมาครับในส่วนของบันไดข้างนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT ก็มีบันไดข้างมาให้เหมือนเดิมครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของดีไซน์ที่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้นและก็รองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมนั่นเองครับ โอเคครับด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับไปชมเลยครับ โอเคนะครับ เรามาชมในส่วนของด้านท้ายตัวรถของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT กันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ ก็จะมาพร้อมกับบันไดเหยียบข้างท้ายแบบนี้ด้วยนะครับทำให้ผู้ใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการที่จะขึ้นไปหยิบสัมภาระบนกระบะได้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันในส่วนของช่วงล่างกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของช่วงล่างเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ จะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าและดัมเบรกคู่หลังครับ และที่สำคัญ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT ครับมีการออกแบบพัฒนาปรับปรุงช่วงล่างให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ ในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับจะมีการวางโช้คนะครับไว้อยู่เหนือนอกคัสซีทำให้ฐานล้อกว้างขึ้น และก็สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้น และที่สำคัญครับเกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ และที่สำคัญครับ Next-Gen Ford Ranger ครับจะเป็นแคสซีขนาดใหญ่ชิ้นเดียวไร้รอยต่อเลยครับทำให้ช่วงล่างของเรานั้นเกาะถนนและบรรทุกน้ำหนักได้ดีมากๆครับ ต่อมาครับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่มีการดีไซน์ตกแต่งใหม่นะครับหล่อมากเลยใช่ไหมครับแบบนี้นะครับให้เข้ากับตัวรถครับ และต่อมาครับในส่วนของฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายกระบะของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับจะสังเกตได้ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับรุ่นพี่อย่างเจ้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทางอเมริกาครับทำให้ฝาท้ายของเรานั้นดูโดดเด่นและสวยงามนะครับแล้วก็ปั๊มอักษรคำว่า Ranger ไปที่ฝาท้ายแบบนี้ด้วย และที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับในส่วนของกล้องมองถอยหลังฝังโลโก้นะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT ก็มีให้แล้วครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับถูกย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่บริเวณมือเปิดฝาท้ายด้วยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็กันชนท้ายที่ถูกดีไซน์ออกแบบใหม่เพื่อให้เข้ากับตัวรถด้วยละกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับ ไปรับชมเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อสักครู่ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชมในส่วนของดีไซน์ภายนอกตัวรถด้านหน้าด้านข้างและด้านท้ายกันไปแล้วครับ ต่อมาครับเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของดีไซน์ภายในของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT กันต่อเลยครับ ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับมีการพัฒนาออกแบบใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์ความหรูหรานะครับ ความพรีเมียม หรือว่าความอเนกประสงค์นะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT มีมาให้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากพวงมาลัยกันก่อนเลยครับ พวงมาลัยมีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับทำให้ดูสปอร์ตดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ยังคงความปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีระบบ multifunction มาให้ด้วยนะครับ อยู่ที่พวงอยู่ที่แผงพวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger XLT นะครับก็ยังคงเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักเบาครับ ขับง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ส่วนของหน้าปัดนะครับ Next-Gen Ford Ranger XLT นะครับจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ หน้าปัดนี้มีความคมชัดสูง แล้วก็สามารถปรับแต่งหน้าปัดได้โดยผู้ใช้งานเองนะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถปรับแต่งหน้าปัดดิจิตอลของรถคุณท่านเองได้เลยนะครับ และในส่วนของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ จะมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกถึง สี่ โหมดนะครับ จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากจูง และโหมดถนนลื่นนะครับ หน้าฝนแบบนี้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ เลือกโหมดถนนลื่น ก็สามารถขับรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ และในส่วนของไฮไลท์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ที่มีมาให้ในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger XLT นะครับ หน้าจอนี้นะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง ส่วนนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับจะเป็นส่วนที่แสดงผลของมัลติมีเดียต่างๆนะครับ เช่น Apple CarPlay Android Auto ในระบบของอาวิทยุหรือการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ การตั้งค่าตัวรถต่างๆ สามารถดูได้จากด้านบนนะครับ ในส่วนของด้านล่างจะเป็นในส่วนของการปรับแอร์ปรับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงของพัดลมได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่ Ford ไม่ลืมและก็ยังมีมาให้อยู่นั่นก็คือการปรับแบบ manual นั่นเองครับ และในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger XLT นะครับนั่นก็คือแท่นชาร์จ wireless ไร้สาย และก็ช่องเสียบ USB Type C ด้วยครับ ต่อมาครับในส่วนของเบาะนะครับในส่วนของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT ก็เป็นเบาะผ้านะครับวัสดุเกรดพรีเมียมแน่นอนครับ ต่อมาครับในส่วนของอ่า control นะครับกระจกต่างๆนะครับ ปรับพับกระจกนะครับ มองข้างจะถูกย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่ แผงข้างคนขับนะครับ แผงประตูข้างคนขับนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ อยู่บริเวณที่พักแขนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ชมนะครับ และในส่วนของเจ้า Next-Gen Ford Ranger นะครับ รุ่น XLT นะครับ ระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นั่นคือระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินก็มีมาให้ครับ และที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ในส่วนของระบบ Ford Pass นะครับที่จะทำให้ผู้ใช้งานนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่งสตาร์ทรถด้วยมือถือนะครับ เช็คพิกัดตัวรถครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ปลดปิดล็อกตัวรถนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระบบ Ford Pass นี้นะครับ จะสามารถเช็คเช็คตำแหน่งของตัวรถได้ว่าตอนนี้ตัวรถอยู่รถคันนี้อยู่ที่ใดนะครับ แล้วก็สามารถเช็ค dealer ต่างๆ ได้ศูนย์บริการต่างๆ ได้นะครับผมเรียกว่า Ford Pass นี้เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่ทาง Ford Next Gen Ranger XLT มีมาให้นี้ บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยครับ ดีไซน์ภายในก็จะประมาณนี้ครับ มีความหรูหรานะครับ มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใด ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถมาทดสอบสมรรถนะ หรือว่ามาชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ ผมมีรถให้ test ได้ด้วย ไม่ว่าท่านผู้ชมจะสนใจในรถรุ่นใดนะครับ เข้ามาสอบถามได้ หรือว่าทักมาที่ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาเดี๋ยวผมจะโทรกลับโดยเร็วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในส่วนรายละเอียดต่างๆด้านหน้าตัวรถกันเลยครับ โอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมในส่วนของดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในของเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT คันสีน้ำเงินที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้แล้วผมคิดว่าคงถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านใช่ไหมครับในราคาเกียร์ธรรมดาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทและเกียร์ออโต้อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับและก็มาพร้อมกับแพ็กเกจที่ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มเติมได้เกียร์อัตโนมัติอยู่ที่ สามหมื่น บาทและเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับหรือจะติดต่อหาผมโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับผมยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะครับหรือว่าในรายละเอียดของชุดแต่งต่างๆนะครับผมก็มีให้คุณลูกค้าได้เลือกหรือว่าจะเป็นในรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์นะครับการเลือกรถให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านนะครับก็ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับสามารถทักมาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝาก Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT สีน้ำเงินคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับและคลิปต่อไปครับอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนแต่งแบบไหนสามารถคอมเมนต์ทักทายกันมาได้เลยครับหรือว่าจะมาทดสอบสมรรถนะ ของเจ้า Next-Gen Ford Ranger ทุกรุ่นได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนนะครับติดต่อหาผมได้นะครับผมไอซ์ที่ปรึกษาการขายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Yeah.